เป็นรองเท้าบูทนะครับผมรองเท้าบูทใส่ทำงานนะครับใส่ทำงานใส่ทำสวนใส่ตัดหญ้านะครับทำงานก่อสร้างอะไรก็แล้วแต่นะเธอที่ต้องการแบบว่าความในเรื่องของความปลอดภัยนะครับในเรื่องของการกันน้ำนะครับตัวนี้นะครับเป็นรุ่นที่สูง สิบสอง นิ้วนะครับ ตัวยางนะครับใส่แล้วก็นิ่มสบายเท้าดีมากเลย มีให้เลือกหลายเบอร์หลายไซส์นะครับอย่างผมเนี่ยปกติผมใส่รองเท้าประมาณเบอร์ สี่สิบเอ็ด ใช่ไหมผมผมเอาเบอร์ สิบจุดห้า มาทุกคนใส่สบายดีนะครับ ใครที่ใส่เบอร์ สี่สิบเอ็ด นะ เอาเบอร์ สิบจุดห้า มาใส่ได้เลย แล้วเวลาสวมใส่เข้าไปเนี่ยมันค่อนข้างที่จะง่ายนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเอาพอดีเกินไปเนี่ย มันเวลามันใส่อาจจะยากนิดนึงอาจจะแน่นหน่อยนะครับ ใส่กันน้ำใส่ลุยน้ำทำงานที่มันต้องมีความเฉอะแฉะเนี่ยสบายเลยทุกคนอ่ะแต่มานี้นะคือผมเอามาใส่ทำงานหลายอย่างตัดยงตัดหญ้าอะไรก็ได้ แต่ตัวนี้ไม่ได้มีเป็นแบบ safety อะไรนะ คือไม่ได้มีแบบการกระแทกหรืออะไรแบบนี้ก็คือเป็นแค่พื้นยางธรรมดาประมาณร้อยเดียวเองทุกคนแล้ว made in Thailand ด้วยนะ คุณภาพก็ดีสมชื่อจริงๆนะครับประมาณนี้นะครับสนใจเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้เหมือนเดิมนะครับ ขอบพระคุณทุกการติดตามและรับชมนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ